สวัสดีครับ ผมเจมส์และที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือรายการ Money เหม็ด เห้อ รายการที่จะทำให้ Money ของคุณไม่หมดและมานั่งร้องเฮ้อแน่นอน สำหรับใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่องความเหลื่อมล้ำเกี่ยวพันกับเงิน ความเหลื่อมล้ำคืออะไร นิยามง่ายๆ ความเหลื่อมล้ำคือความไม่เท่าเทียมกันในทุกๆด้าน แบ่งได้เป็นสามหัวข้อดังนี้ หนึ่ง ความเหลื่อมล้ำทางการเมือง หมายถึงผู้มีอำนาจมีสิทธิผูกขาดในการปกครอง แต่ความเหลื่อมล้ำนี้จะหมดไป หากประเทศอยู่ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย คือราษฎรปกครองตนเอง มีรัฐธรรมนูญ มีการเลือกตั้งผู้แทนราษฎร ให้ราษฎรมีความเสมอภาค มีสิทธิและเสรีภาพ เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย สอง ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจมีด้วยกันสามด้านคือ สองจุดหนึ่ง ความไม่เท่าเทียมกันในรายได้และทรัพย์สิน สองจุดสอง ความไม่เท่าเทียมกันในการบริโภค สองจุดสาม ความไม่เท่าเทียมกันในการตัดสินใจทำการผลิต และการแบ่งสรรมูลค่าเพิ่ม อันเกิดจากการผลิต การลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ไม่สามารถทำได้ในระบบเศรษฐกิจทุนนิยม แต่สามารถทำให้เบาบางลงได้ จากการเก็บภาษีอากรที่มีอัตราก้าวหน้า สาม ความเหลื่อมล้ำทางสังคม เกิดจากความเหลื่อมล้ำทางการเมือง และความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ซึ่งมีมาตรการสามอย่าง ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมได้ หนึ่ง คือการให้การศึกษา
Yes!
เมื่อสังคมเต็มไปด้วยผู้มีการศึกษา ย่อมช่วยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมลงได้ สอง คือสวัสดิการสังคมหรือประกันสังคม ในเรื่องสุขภาพ การศึกษา ค่าจ้างขั้นต่ำ การชรา ทุพพลภาพ และอื่นๆ สาม ข้อนี้สำคัญสุด คือการสร้างจิตสำนึกในการพึ่งตนเอง เพราะเมื่อทุกคนสามารถพึ่งตนเองได้ ก็จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมลงได้ ซึ่งทั้งสามมาตรการนั้นล้วนเกี่ยวข้องกับเงิน มีคำกล่าวที่ว่า เงินไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต แต่หลายสิ่งในชีวิตล้วนเกี่ยวข้องกับเงิน คุณลองนึกภาพดูนะครับ ตั้งแต่คุณเกิดก็ต้องใช้เงิน ค่านม ค่าผ้าอ้อม เข้าโรงเรียน ค่าเสื้อผ้า ชุดนักเรียน อุปกรณ์การศึกษา ค่าขนม ค่าเทอมต่างๆ ล้วนเกี่ยวข้องกับเงิน เรียนจบก็ทำงานหาเงิน ซื้อบ้าน ซื้อรถ มีแฟน แต่งงาน มีครอบครัว มีลูก ก็ต้องใช้เงิน จนคุณแก่เกษียณ เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล และถึงวาระสุดท้ายสิ้นอายุขัย งานศพก็ยังต้องใช้เงินเลย เห็นไหมครับว่าเงินเกี่ยวข้องกับคุณทุกช่วงอายุเลย แล้วเงินคืออะไรล่ะ เงินคือเหรียญ เงินคือกระดาษ ไม่ผิดครับ เงินคือสิ่งที่ผู้คนทั่วไปยอมรับใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน สินค้าและบริการ รวมถึงใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย และมีมูลค่าค่อนข้างคงที่ หน้าที่ของเงินหลักๆแบ่งได้เป็นสี่ข้อ หนึ่ง เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ในอดีตจะใช้สินค้าแลกเปลี่ยนกัน เช่นการนำปลาไปแลกข้าวสาร ซึ่งไม่สะดวกเพราะต้องหาคนที่มีข้าวสารและต้องการปลา เพื่อแลกเปลี่ยน เงินจึงเป็นสื่อกลางเพื่ออำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยน สอง เป็นมาตรฐานในการวัดค่า ใช้เงินเป็นหน่วยกลางในการวัดมูลค่าของสินค้า การที่ไม่มีเงินเราจะเทียบมูลค่าสินค้ากับสินค้า เช่นผักบุ้งสองกรัมแลกปลาหนึ่งตัว เมื่อมีเงินเป็นมาตรฐานการวัดค่า ก็จะบอกได้ว่าผักบุ้งหนึ่งกรัมราคาสิบบาท ปลาหนึ่งตัวราคายี่สิบบาท อย่างนี้เป็นต้น สาม เป็นมาตรฐานในการชำระหนี้ภายหน้า เมื่อเกิดการกู้ยืม เราสามารถชำระหนี้สินกันด้วยเงิน ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ สี่ เป็นเครื่องรักษามูลค่า เงินคือทรัพย์สินรูปแบบหนึ่ง ที่คนทั่วไปนิยมสะสมไว้เป็นสมบัติ เพราะเงินเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูง สามารถซื้อสินค้าและบริการทุกชนิดได้ตามความต้องการทันที แต่การสะสมเงินมีข้อเสียคือ ไม่ได้รับผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ย หรือเงินปันผลเหมือนสินทรัพย์อื่น เช่นตราสารหนี้หรือตราสารทุนซึ่งมีสภาพคล่องน้อยกว่า ลักษณะของเงินที่ดี หนึ่ง เป็นสิ่งที่ทุกคนในสังคมยอมรับ สอง มีความสะดวกสบายที่จะพกพา สาม เป็นสิ่งที่หายาก สี่ มีความคงทนถาวร ห้า มีความเสถียรภาพมีค่าคงที่ หก เป็นสิ่งที่มีลักษณะเหมือนกัน เจ็ด มีลักษณะจำเพาะจำได้ง่าย แปด แบ่งออกเป็นหน่วยย่อยได้ ต่อมาเงินและสิ่งคล้ายเงิน เงินโดยความหมายคือสื่อกลางการแลกเปลี่ยน ซึ่งประกอบด้วย เหรียญกษาปณ์ ธนบัตร และเงินฝากกระแสรายวัน ส่วนสิ่งที่มีลักษณะคล้ายเงินประกอบด้วย เงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากประจำ และพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งสิ่งคล้ายเงินเหล่านี้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ง่าย ปัจจุบันเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า เงินฝากออมทรัพย์จึงไม่แตกต่างจากเงินสด เช่นพร้อมเพย์ รวมไปถึงเทคโนโลยี การชำระเงินผ่านระบบ คิว อาร์ Code ของธนาคารพาณิชย์ จะทำให้ในอนาคตเกิดเป็นสังคมไร้เงินสด ครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องเงิน เมื่อพูดเรื่องเงิน เพลงนี้ก็ต้องมา
มีสักวันหนึ่งมันช่างดีเหลือเกิน มีสักวันจะทำอะไรก็เพลินจะตาย ไม่ต้องดิ้นต้องรนจะโลกจะไม้จะเอาอะไรก็ชี้มีสัก
ครับ เราก็ทำความรู้จักเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำและเงินกันไปแล้ว คุณมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แนะนำติชมและเราจะนำไปปรับปรุงและพัฒนา สำหรับ อี พี นี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงิน ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ